สวัสดีครับ เราดูคอนเซปต์ของเรื่องนิพจน์ไปแล้วนะครับ แล้วก็ลองคำนวณอะไรแบบ ง่ายๆหลาย ๆ แบบ แต่เราจะเห็นว่าบางครั้งเวลาที่เราคำนวณอะไรสักอย่างหนึ่งเช่น 80บวก90บวก30 แบบนี้นะครับ บอกว่าได้200ออกมานะครับ แสดงผลว่าตอนนี้ผลรวมเป็น 200 สมมุติว่าจะแสดงค่าสถิติอะไรสักอย่างของมันใช่ไหมฮะของตัวข้อมูลนะครับตัวข้อมูลมีผลรวมเป็น 200 อยากจะหาค่าเฉลี่ยนะครับ ถามว่าเป็นเท่าไหร่นะครับเป็นมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเราต้องเอา 200 ตัวนี้นะครับมาหารด้วย 3 ใช่ไหมฮะบอกว่าได้ 66.6667 นะครับลองนึกดูว่าถ้าเกิดเราเอาไอ้ตัวค่าพวกนี้ไปใส่ไว้ในโปรแกรมนะฮะ คือโปรแกรมของเราตรงนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าเราจะพิมพ์ไอ้ค่า 80 90 ไอ้ตัว 30 ตัวนี้ลงไปตรงๆหรอกนะครับ เพราะว่าโปรแกรมเราเนี่ยน่าจะมีการอ่านค่ามาจากที่อื่น จะเปิดไฟล์ข้อมูลอ่านมาก็ได้ จะโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ หรือว่าจะให้ผู้ใช้เนี่ยป้อนเข้ามาก็ได้นะครับงั้นลักษณะของค่าที่เข้ามาเนี่ยจริง ๆ แล้วมันควรจะต้องมีที่พักค่าก่อนนะครับ หรือแม้กระทั่งเวลาที่เราคำนวณ 80 90 30 ตัวนี้อุตส่าห์คำนวณได้ 200 ไปแล้วเนี่ยนะครับ ถามว่า 200 ตัวนี้เอามาคำนวณหา 3 ตัวนี้ต่อเนี่ยแสดงว่าเราน่าจะต้องมีจุดที่เอาไอ้ตัวค่า 200 ตัวนี้ไปเก็บเอาไว้ก่อน แล้วก็เอามันมาใช้งานต่อนะครับไอ้ตรงนี้แหละที่ในส่วนของการเขียนโปรแกรมนะครับในแทบทุกภาษาเลยนะครับจะมีสิ่งที่เรียกว่าตัวแปร นะฮะตัวแปรหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า variable นะครับ ซึ่งในมุมมองของ Python เนี่ยตัวแปรเนี่ยจะจัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าการตั้งชื่ออ้างอิงให้กับตัวข้อมูล กลไกการตั้งชื่อเนี่ย Python จะใช้สัญลักษณ์เท่ากับแบบนี้นะครับ เช่นเราเขียน x เท่ากับ 82 นะครับ มีความหมายว่าเราต้องการกำหนดค่า 82 เนี่ยที่ในหน่วยความจำเนี่ยนะครับ ให้มีการอ้างถึงมันได้นะครับ ผ่านทางไอตัวชื่อที่ชื่อว่า x ตัวนี้นะครับ จินตนาการว่า 82 เนี่ยมันเสมือนว่าเป็นค่าที่ลอยอยู่ในหน่วยความจำสักที่หนึ่ง ซึ่งปกติถ้าเราเอามาใช้งานปุ๊บแป๊บ เช่นปริ้นมันออกมานะฮะ สั่งพิมพ์มันออกมาทางหน้าจอนะครับ สักพักหนึ่งไม่ได้มีการใช้งานแล้วเนี่ยค่านี้ก็จะถูกกำจัดทิ้งไป แต่ถ้าเรามีการใช้คำสั่งเช่น x เท่ากับ 82 แบบนี้มันจะเสมือนว่าเอาไอตัวห่วงที่มีป้ายแท็ก x เนี่ยนะฮะมาคล้องเอาไว้นะครับงั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการอ้างถึงตัว x นะฮะตอนนี้ x ตัวนี้จะกลายเป็นนิพจน์ตัวหนึ่งแล้วนะครับ เป็นนิพจน์ที่มีค่าประเมินออกมาเป็นค่า 82 ซึ่งโอเคมันสามารถที่จะย้ายไปย้ายมาได้นะครับ เช่นผมมีการสั่งในบรรทัดถัดมาว่า x เท่ากับสมมุติว่า 94 นะครับ ก็จินตนาการว่าในหน่วยความจำเนี่ยมีค่า 94 อยู่นะครับ แล้วก็ x ก็จะถูกถอดออกจากตัว 82 นะครับ แล้วย้ายมาคล้องอยู่ที่ 94 แทนแบบนี้งั้นอย่างกรณีของตัวอย่างนี้นะครับ ที่มีการคำนวณค่าเฉลี่ยนะครับ เช่นบอก 80 บวก 90 บวก 30 ตัวนี้นะฮะ แทนที่จะ คำนวณออกมาเป็นค่า 200 แล้วโยนทิ้งไปเฉยๆเนี่ยเราสามารถที่จะเอามันมาเก็บลงในค่าตัวแปรสักตัวหนึ่งหรือว่าชื่อสักชื่อหนึ่งได้นะครับ เช่นพิมพ์ total เท่ากับแบบนี้นะครับ กด enter พัวนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือสังเกตว่าตอนนี้ไอตัว shell ไม่ได้มีอะไรโผล่ขึ้นมานะครับ เพราะว่าไอตัวคำสั่งตัวนี้นะครับไม่ได้มีการให้ค่าอะไรคืนกลับมา แต่ว่ามันมีผลทำให้ตอนนี้ในหน่วยความจำนะครับ มีการคำนวณ 80บวก90บวก30 เรียบร้อยแล้วนะครับ มีค่า 200 รออยู่ในหน่วยความจำนะครับ แล้วก็มีการห้อยไอตัวป้ายที่ชื่อว่า total เนี่ยไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ งั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ้างถึง total นะฮะ มันจะคืนค่าออกมาเป็น 200 นะฮะ ลองพิมพ์ total ดูก็ได้นะครับ ถามตัว Python ว่านิพจน์ total มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ มันก็จะตอบว่า 200 แบบนี้นะครับ แล้วตัวชื่อเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนไปชี้ที่อื่นได้อย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะฮะ ถ้ามีการคำนวณใหม่นะครับ เช่นเป็น1บวก2บวก3แบบนี้นะครับ ตัว total ก็จะกลายเป็นค่าใหม่ขึ้นมา ไอ้200 เมื่อกี้นี้ก็สักพักหนึ่งมันก็จะถูกกำจัดไปจากตัวหน่วยความจำ การตั้งชื่อตัวนี้จะมีหลักการอยู่นิดนึงนะครับ แต่ก็รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะไม่ขออธิบายในรายละเอียดมากในส่วนนี้นะครับ ดูจากตัวที่เขียนไว้คร่าวๆเป็นรายการตรงนี้ก็ได้นะครับ เรื่องของกฎการตั้งชื่อนะครับ หลักๆแล้วก็คือชื่อเนี่ยเอาแบบเร็วๆเนาะชื่อจะนำหน้าด้วยตัวอักขระภาษาอังกฤษนะครับ จะเป็นตัวใหญ่ก็ได้จะเป็นตัวเล็กก็ได้ จะเป็นแม้กระทั่งจะเป็นตัวขีดเส้นใต้ก็ได้นะฮะเรียกว่า underscore นะครับ หลังจากตัวแรกแล้วเนี่ยถัดมาเนี่ยจะมีตัวเลขผสมอยู่ก็ได้นะครับ เช่นเป็น a 89หรืออะไรก็ว่าไปนะฮะ x 1 x 2 x 3อะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นชื่อได้ทั้งนั้น ห้ามมีช่องว่าง ห้ามมีสัญลักษณ์อื่นๆ จะใส่จุดเข้าไปไม่ได้นะฮะ จะใส่ไอ้ตัวเครื่องหมายดอกจันอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะมันจะกลายเป็นตีความเป็นตัวดำเนินการไป จริงๆ Python นี่อนุญาตชื่อที่เป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับ อย่างพิมพ์คำว่าสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สวัสดีเท่ากับ 38 มันสามารถที่จะยอมรับได้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าอย่าใช้ดีกว่านะฮะ ใช้เป็นภาษาอังกฤษนี่แหละ เพราะว่าเวลาที่ดูโค้ดเนี่ยก็จะดูง่ายกว่า แล้วเกิดโค้ดเราไปเอาไปเผยแพร่ที่เป็นคนต่างประเทศมาดูด้วยอะไรด้วยแบบนี้ก็มันก็จะเข้าใจได้ยากนะครับ อีกอย่างหนึ่งตัวชื่อเนี่ยนะครับต้องไม่มีการไปตั้งซ้ำกับตัวที่เรียกว่า keyword นะครับ หรือเป็นคำเฉพาะหรือคำสงวนของ Python อย่างที่เราเคยดูไปเนี่ยนะฮะเมื่อ ในตัวอย่างก่อนๆเนี่ยนะครับที่จำได้ไหมฮะที่มันจะมีเรื่องของการใช้ไอตัวคำว่า def แบบนี้นะครับที่เอาไว้นิยามตัว abstraction นะครับหรือตัวฟังก์ชันเนี่ยตัวเนี้ยจะถือเป็นคำสงวนนะครับถึงแม้มันจะดูให้เป็นตัวภาษาอังกฤษ มันก็น่าจะตรงตามกฎการตั้งชื่อ น่าจะเอามานิยามให้กับตัว เป็นชื่อเอาไว้เก็บค่าได้นะเช่น def เท่ากับ 90 อย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่ยอมทำงานให้นะมันจะดูค้างๆไปเลยด้วยซ้ำนะครับ คือถือว่า ผิดไวยากรณ์นะครับ เพราะตอนนี้สิ่งที่มันคาดหวังตรงนี้คือชื่อในแบบที่ไม่ใช่คำเฉพาะนะครับ แล้วสามารถที่จะเอาไปตั้งเป็นอย่างอื่นได้เท่านั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะครับ คือเรื่องของการใช้ตัวอักขระตัวพิมพ์เล็กกับตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยมีผลต่างกันนะครับ ถือว่าเป็นคนละชื่อกัน อย่างเช่น total เท่ากับ 30 แบบนี้แล้วพิมพ์ total เท่ากับ 50 เนี่ย total เล็กกับใหญ่เนี่ยถือเป็นคนละตัวนะฮะ total เล็กคือ 30 นะครับ total ใหญ่คือ 50 total ใหญ่ทั้งหมดเลยแบบนี้นะฮะยังไม่ถูกนิยาม เพราะฉะนั้นมันก็จะบอกว่าไม่รู้จักนะครับ total is not defined คุ้นๆไหมฮะตัวนี้ขึ้นคำว่า name error นะครับ อย่างที่ในตัวอย่างก่อนๆหน้านี้เนี่ยที่มีการพิมพ์คำว่า goodbye เข้าไปโดยไม่ได้ใส่เป็นไอตัว เครื่องหมายคำพูดครอบมาไว้เนี่ยมันก็จะตีความเป็นชื่อทั้งหมดเลย แล้วถ้ามันยังไม่รู้จักชื่อนี้ มันก็จะมีการฟ้องขึ้นมาว่าชื่อนี้ไม่ได้นิยามนะครับ ไม่รู้จักแบบนี้เป็นต้นนะครับ การใช้ตัวดำเนินการเท่ากับนะครับกับตัวนิพจน์เนี่ยเราจะใส่ นิพจน์เป็นลักษณะไหนเข้าไปก็ได้นะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้นี้ผมตั้งชื่อ total เป็น 80 บวก 90 บวก 30 แบบนี้นะครับ เวลาที่ผมอยากจะคำนวณหาค่าเฉลี่ยเนี่ย ผมอาจจะเอาไปเก็บไว้ในตัวแปรตัวหนึ่ง เช่น avg เท่ากับ total หาร 3 แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าไอตัว total เนี่ยมาปรากฏเป็น ส่วนหนึ่งของนิพจน์ที่จะคำนวณค่าออกมาแล้วเอาค่าที่ได้เนี่ยนะครับ เอาไอตัวแปรหรือว่าตัวชื่อที่ชื่อ avg ตัวเนี้ยไปแปะเป็นป้ายติดกับมันก็ได้นะครับ งั้นตรงนี้เราก็จะได้ผลลัพธ์ว่า avg เนี่ยมีค่าเท่ากับ 66.6667 แบบนี้นะครับ total เองก็มีค่าเป็น 200 แบบนี้นะครับ บางทีในโปรแกรมที่เราจะเจอต่อๆไปเนี่ยนะครับ จะมีการใช้ชื่อที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับมาสร้างเป็นนิพจน์ที่เอาผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยกลับคืนไปเป็นค่าเดิม ก็ยังมีนะครับ อย่างเช่นผมมีค่า x เท่ากับ 8 อย่างเงี้ยนะฮะ และมีการเขียนว่า x เท่ากับ x บวก 1 แบบนี้ ตัวนี้สร้างความสับสนให้กับคนที่ไม่คุ้นเคยกับโปรแกรมเยอะมากเลยโดยเฉพาะยิ่งถ้ายิ่งมีพื้นทางคณิตศาสตร์นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเห็นในตัวเครื่องหมายเท่ากับแบบนี้เนี่ยโอ้โหเลือดนักคณิตศาสตร์เข้าสิงใช่ไหมฮะ จะทำการแก้สมการทันทีเลยนะครับ แล้วพอตั้งสมการขึ้นมาเป็นไงฮะ x เท่ากับ x บวก1นะฮะ ตัด x ออกทั้งสองข้างได้0เท่ากับ 1 ซึ่งเป็นเท็จ คือตัวเท่ากับใน Python เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่สมการใดๆทั้งสิ้นนะครับ งั้นมันจะไม่ได้มีการตีความในเรื่องของสมการเลยนะครับ มันคือการให้ค่า นะ งั้นอย่างเวลาที่เราเขียน x เท่ากับ x บวก1เนี่ยนะครับ ลองคาดหวังดูนะฮะว่ามันน่าจะได้เป็นค่าอะไรนะครับ ลองตีความเป็นแบบนี้นะฮะ ในตอนที่มันจะคำนวณไอ้ ค่านิพจน์เพื่อไปใช้กับตัวเท่ากับเนี่ยนะฮะ อย่างแรกคือมันจำเป็นที่จะต้องคำนวณไอ้ค่าของนิพจน์เนี่ยทางด้านขวามือให้เรียบร้อยซะก่อน ในที่นี้ก่อนหน้านี้นะฮะ x เป็น 8 เพราะฉะนั้นพอคำนวณ x บวก1ตอนนี้ตัวนิพจน์ตัวนี้จะตีความเป็น 9 นะฮะ แล้วตัว x ของเรานะครับ ตัวใหม่ตัวนี้ของเราตัวนี้นะฮะ มันก็เลยรับค่า 9 ไป x ก็จะเอาป้ายเนี่ยไปแปะติดกับ 9 งั้นตอนนี้ถามว่า x มีค่าเท่าไหร่ ก็จะมีค่าเป็น 9 แบบนี้ ใน Thonny เนี่ยมีฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำไว้ตรงนี้นะครับ เป็นตัวที่ ช่วยให้เราทำความเข้าใจกับเรื่องการตีความนิพจน์ แล้วก็การตั้งค่าให้ตัวแปรเนี่ยได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ก็คือไอตัวปุ่มนี้นะฮะปุ่มที่เป็นรูปแมลงเนี่ยนะครับก็ เดาว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ debug ก็แล้วกัน เอาเมาส์มาชี้ไว้เนี่ยมันขึ้นว่าเป็น debug current script นะครับ งั้นตรงนี้ถ้าผมลองพิมพ์ค่า x นะ ลองพิมพ์ x เท่ากับ8นะครับ แล้วเขียน x เท่ากับ x บวก1แบบนี้นะครับ แล้วสั่ง print x ออกมา เวลาที่เรากด run เนี่ยนะครับสองตัวข้างบนตัวนี้ เป็นแค่การคำนวณแต่ไม่ได้มีการแสดงผลลัพธ์ใดๆ เพราะว่าในสคริปต์เนี่ยผลลัพธ์ที่ได้นะครับ จะให้แสดงออกมาทางหน้าจอเนี่ยก็ต้องทำผ่านคำสั่ง print นะครับ ก็งั้นเวลาที่เรารันเนี่ยก็คาดหวังว่าผลลัพธ์คือ 9 นะฮะตามที่เราจิ้มมาในตัว interactive mode คราวนี้อยากจะดูว่ามันคำนวณยังไงเนี่ยนะครับ ลองดูแบบนี้นะฮะผมกด debug current script นะครับ มันจะขึ้นเป็นบรรทัดนี้ขึ้นมาเห็นไหมฮะ บอกว่าณตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะทำคำสั่งนี้นะครับ ลองกดปุ่มพวกนี้ดูนะฮะ มันจะมีปุ่มที่บอกว่าจริงมีหลายปุ่มทีเดียวนะครับ ลองเอาเมาส์ชี้ดูตรงนี้ step over step into step out resume อะไรก็เยอะแยะหมดเลยเนาะ เราลองมาดูสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ step over คือให้ทำบรรทัดนี้แล้วก็ไปรอที่บรรทัดต่อไปอย่าเพิ่งทำบรรทัดถัดไปนะครับ งั้นถ้าผมกด step over พัวเข้าไปนะฮะ มันก็จะจัดการคำนวณค่า x เท่ากับ 8 เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ x คือ 8 จริงๆ มันมีอีกหน้าต่างหนึ่งที่เราสามารถมาเปิดดูเพื่อเห็นว่าตอนนี้ตัวแปรมีอะไรบ้างที่เราสร้างขึ้นมานะครับ และมีค่าอะไรอยู่บ้างนะครับ ลองกดที่ปุ่ม view นะฮะ เมนู variables นะครับ มันก็จะขึ้นตัวนี้มานะครับขอขยายมานิดนึงนะครับ เห็นไหมว่าตอนนี้ x มีค่าเป็น 8 ตอนที่มันกำลังจะทำ x เท่ากับ x บวก1นะครับ ลองกดคราวนี้แทนที่จะกด step over นะครับซึ่งมันจะทำพัวไปทีเดียวเลยนะครับ ลองกด step into นะฮะ เพื่อให้มันเจาะลึกเข้าไปว่าในการคำนวณค่า x บวก1เนี่ย มันเจาะลึกเข้าไปคำนวณลำดับขั้นตอนยังไงนะฮะผมกด step into นะครับ หรือจะกด F7 ก็ได้ครับ กดพัวเข้าไปนะฮะตอนนี้มันกำลังเล็งอยู่ที่ค่า x บวก1พอกด step into อีกทีหนึ่งนะฮะ มันกำลังจะตีความค่า x x เป็นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ในหน่วยความจำเนี่ย x มีค่าเท่ากับ 8 งั้นพอเรากดอีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะตีความว่า x คือ 8 ขยับต่อไปนะฮะ ตีความค่า 1 ซึ่งเป็นสัญญพจน์นะครับ ให้ค่าเป็นตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 1 เอา 8 มาบวก 1 นะฮะ เป็นการตีความถัดไปนะครับ งั้นผลลัพธ์ที่ได้คือ 9 นะครับ ตอนนี้มันก็รู้แล้วว่าจริง ๆ แล้วคำสั่งนี้คือการเขียนเทียบเท่ากับ x เท่ากับ 9 นะครับ งั้นพอกดต่อไปปุ๊บเนี่ย ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะ x กลายเป็น 9 เรียบร้อยนะครับ จากตัวหน้าต่างที่เป็น variables ตัวนี้นะครับ งั้นพอเราสั่ง print x ออกมานะฮะ ลอง step over ให้มันทำรวดเดียวไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นการแสดงผลลัพธ์ 9 ออกมานะครับ จากตัวคำสั่ง print ตัวนี้เอาไปใช้ได้หลากหลายเลยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเวลาที่เราดูเรื่องของตัว operator precedence นะครับ ดูซิว่ามันทำอะไรก่อนอะไรหลังเนี่ยนะครับ ที่เคยดูไปแล้วในเนื้อหาก่อนหน้านี้นี่นะครับอย่างผมลองพิมพ์ตัวนี้นะฮะ เป็นตัว avg นะครับ average เท่ากับ 80บวก90บวก30หาร 3 แบบนี้นะครับ ซึ่งเรารู้ว่ามันไม่ถูกใช่ไหมฮะ ตรงนี้ถ้าผมพิมพ์ AVG ออกมานะครับ ก็จะเป็นค่าที่ผิดนะฮะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้คือค่า 180 ไม่ใช่ 66.6667 นะครับ ลองมาดูว่ามันตีความยังไงนะฮะ ผมกด debug พัวเข้าไปแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราเริ่มโปรแกรมใหม่ เพราะฉะนั้นไอตัวแปรที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็หายไปนะครับ ลองมาดูว่า AVG คำนวณยังไง โดยใช้วิธีการ step into นะฮะ กดตึ้งเข้าไปนะครับ มันจะตีความ 80บวก90บวก30ทับ3นะฮะ ดูนะว่ามันตีความยังไงนะครับ เนื่องจากมันเป็นบวก 2 ตัวนะฮะ มันจะทำบวกตัวซ้ายก่อน คือมันจะดูบวกตัวซ้ายก่อนแล้วกันนะครับ งั้นตอนนี้สิ่งที่มันตีความคือ มันเลยตีความเป็น 80บวก90 ก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูว่าไอ้บวกตัวซ้ายเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นอะไรนะครับ ก็จะไปดูที่ 80 แบบนี้นะครับ งั้นพอเราทำต่อไปนะฮะ จะเห็นว่า 80 ก็คือสัญพจน์ก็ให้ค่าเป็น 80 ของมันเองนะครับ ถัดไปตัว 90 ก็ให้คืนค่าเป็นตัวเองเหมือนกันนะครับ แล้วได้ 80บวก90 มา ซึ่งจะได้ผลลัพธ์เป็น 170 ตรงนี้ไอ้บวก 2 ตัวแรกเนี่ยปล่อยมันไปก่อนนะครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือไอ้ตัวบวกตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนที่มันจะทำตัวนี้เนี่ย มันจะต้องตีความไอ้ตัวที่เป็นทับก่อน เพราะมันมีลำดับความสำคัญสูงกว่าบวกนะครับ มันก็เลยพยายามที่จะตีความ 30 ทับ 3 ก่อน ในที่นี้ทั้งคู่เป็นสัญพจน์นะครับ 30 ก็เป็นสัญพจน์นะฮะเป็น literal นะครับ 3 ก็เป็น literal เหมือนกันนะครับ ก็ตีความเป็นตัวมันเองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาเป็น 10 นะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปบวกกับ 170 ก็เลยได้ออกมาเป็น 180 แบบนี้นะครับ แล้วก็เนื่องจากเป็นการหารแบบที่เก็บเศษมาคิดเป็นทศนิยมด้วย มันก็เลยจัดการใส่จุดศูนย์ให้ต่อท้ายนะครับ งั้นพอกดรันต่อไปปุ๊บสั่งพิมพ์ออกมานะฮะ มันก็เลยพิมพ์เป็น 180 แบบนี้เป็นต้นนะครับ